โอ้ยนี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ โอ้ไหนเลยนี่เอ้ยนี่
เจ็ดเดือนเนาะเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนนี่
นี่ค่ะเจ็ดเดือน
เราเลี้ยงไว้ที่สระของเราเองนะครับนี่โอ้ยตัวบักใหญ่เลย ต้มแซ่บแล้วยังเลยละบัด
ตัวนี้สามเดือนนะคะเนี่ยสามเดือน
เราจะไปปล่อยนะครับตัวเล็กๆนี่เอาไปปล่อยนะครับนี่ เพราะว่าน้ำแห้งนะครับ เราสูบข้าวโพดรดน้ำข้าวโพดนะครับแห้งเราจะไปปล่อยสระตรงนี้นะครับข้างๆกันนี่แหละ
อีกสักรอบไป แต่ว่ามันต้องต้องทอดเนาะต้องมีหมู สลิด
คอ
คอใหญ่
ปลาคอมาแล้วปลาคอมาแล้ว
คอใหญ่ ปล่อยใช่ไหมสลิด
ต้องปล่อยหรอ
เพราะว่าปล่อยแล้วก็ไม่มีตัวผูก
อ้าวปล่อยซะ ไปหาตัวผู้
เอาไปหาที่ไหนเราเขาก็ไม่มีตัวผูก
นี่ เอามาปล่อยทั้งหลาย
เอาไปปล่อยก็ปล่อย
หว่านแหก่อนเพื่อนๆน้ำแห้งไปแล้วนี่ ไปสูบรถข้าวโพด แล้วต้องมาหว่านก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวมี มาตัดอ้อยข้างๆเราต้อง หว่านซะก่อน ลุ้นกันจะได้ตัวใหญ่ไหม เนี่ย
ตัวนี้ปลาสามเดือนนะคะเนี่ย
ปลาสามเดือน อันนี้เราจะไปปล่อยนะนี่นี่ปลาขาวเราเอามาตนา ที่เรา ทำถ่ายคลิปให้ดูนะครับ มันเมื่อแล้วแหละ มันอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ปลาขาวด้วย
นี่จะขาวเลยทีนี้
มันไปเกาะใต้นั่นด้วย ขาวเราปล่อยตั้งหลายนะ
ขาว แล้ว เดี๋ยวเราจะมาหว่านใหม่กันนะครับ
อัน อันนี้อันนี้ อันนี้ตะเพียนนะ
ขาว
ขาวเนี่ย เนี่ย
ขาว เออเพียนเพียน นี่ก็ตะเพียน อุ้ยช่อนออกแล้ว โอ้ปลาช่อนโดดออก
เกือบจะไม่ได้กิน
ไปนู่นเลย